ชีวิตญี่ปุ่น มุกดา นรินทร์รักษ์ ตกเป็นข่าว สามหนุ่มพระเอกรุมล้อม ตกเป็นข่าว สามหนุ่มพระเอกรุมล้อมตามจีบ ทิ้งเงินแสนไว้ญี่ปุ่น มุกดา นรินทร์รักษ์ ตอบชัดคนไหนมีสิทธิ์ลุ้น มุก มุกดา นรินทร์รักษ์ ที่ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง ด้วยการคว้ารางวัลชนะเลิศ เวทีประกวดสาวใส มิสทีนไทยแลนด์ สองพันสิบเอ็ด บังเอิญตอนนั้นทางญี่ปุ่นเข้ามาแคสหานางแบบ เราก็แคสแล้วจับพลัดจับผลูได้ไปทางโน้น ไปใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่น ชีวิตที่ญี่ปุ่นก็ดี แต่ลำบากที่ว่าเราเหนื่อย เพราะเราไปอยู่คนเดียว ห้ามพ่อแม่พี่น้องหรือญาติจากเมืองไทยไปกับเรา ตอนแรกที่ไปเราไม่ได้คิดอะไรเลย แต่พอไปอยู่วันแรก รู้เลยค่ะ ตอนเราอยู่ที่ไทยมีคนทำให้ทุกอย่าง มีคนไปซื้อของให้ ซักผ้า รีดผ้า ทำกับข้าว เก็บเตียง แต่พอไปอยู่นู่นเราต้องทำเองทุกอย่าง เรื่องความรักก็โดนจับตามองเยอะ ตกเป็นข่าว เจ เจชนาธิป สงกสิน ขอเคลียร์ชัดๆว่าสรุปแล้วมีโอกาสไหม เราเป็นแค่พี่น้องที่ไปถ่ายรายการด้วยกัน ไม่มีอะไรเลยจริงๆ แล้วก็ไม่มีโอกาสพัฒนาด้วย และยังมีพระเอกหนุ่มไต้ฝุ่น ปากเพชร หลังมีภาพหลุดควงคู่ออกมา และมีข่าวลือว่าทั้งคู่คบกัน และยังมีตาดีเห็นทั้งคู่ไปดูหนังทานข้าวห้างดังย่านลาดพร้าว แต่บอกแฟนคลับว่าเป็นแค่พี่น้อง ทีมข่าวมีโอกาสได้คุยกับหนุ่มไต้ฝุ่น จึงให้เจ้าตัวเคลียร์ถึงเรื่องนี้ว่า ความสัมพันธ์เราสนิทกัน เป็นพี่น้องที่สนิทกัน ความสัมพันธ์เราเป็นเรื่องของอนาคต ถามว่ามีลุ้นไหม เจ้าตัวตอบเลยว่ามีลุ้น แต่ขอให้โฟกัสที่งานเป็นหลักก่อน ด้วยอายุทั้งคู่ยังน้อย มีโอกาสพัฒนาหรือเปล่านั้น เป็นพี่ที่ดี คุยแล้วค่อนข้างโอเคสำหรับกรณีถูกมองว่าปากแข็ง ยืนยันว่าไม่ พูดตรงๆ เป็นพี่น้องที่สนิทกัน ไปไหนมาไหนด้วยกัน เป็นพี่ที่น่ารัก เข้ม หัสวี ได้บอกว่า มุกดาก็เป็นบัดดี้ที่ดีต่อเรา เพื่อน เป็นคนทำงานด้วยแล้วมีความสุข มีความเข้าใจกันได้ดีมาก เป็นแบบนี้ก็ดีอยู่แล้ว มุกดาบอกว่า ตอนนี้ผียังไม่ผลักค่ะ ก็เป็นเพื่อนกัน ตอนนี้เข้มกับมุกเราร่วมงานกันก็สบายใจมาก เรามีอะไรคุยกันตลอดและปรึกษากันตลอด ไม่ว่าเราจะเล่นหรือทำอะไรก็ชิลกันมาก เราค่อนข้างรู้นิสัยกัน ส่วนเรื่องคนคุยก็มีคนเข้ามาเรื่อยๆ เราเองก็เปิดโอกาสให้คุยนะ คุยทีละคน แต่ว่ามุกเป็นคนค่อนข้างชัดเจน ถ้าคุยแล้วไม่โอเค ทัศนคติไม่ตรงกัน ก็เลือกที่จะไม่คุยต่อ ชอบคนที่โตกว่า มีความคิดหรือทัศนคติเป็นผู้ใหญ่ อยากคบกับคนที่ผ่านโลกมาแล้ว และรู้ว่าในสถานการณ์ต่างๆ ต้องทำยังไง มีภาวะความเป็นผู้นำ พาเราโตขึ้น ไม่ใช่พาเราเด็กไปเรื่อยๆ